ปูปริศนาช็อกพี่อ้อยเข้าโรงพยาบาล3 อาทิตย์อาการทรุดเร็วมากค่ะเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงบ้านเราเลยละค่ะสำหรับอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมในช่วงบ่ายที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวัย 61 ปีด้วยโรคหัวใจท่ามกลางความเสียใจของวงการบันเทิงครอบครัวและแฟนคลับค่ะ ทางด้านของปูปริศนากำพินิจได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจพร้อมทั้งระบุอาการป่วยของพี่อ้อยเอาไว้ว่าขอร่วมไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของพี่อ้อยพี่สาวที่เคารพรักช็อกมากมีแต่คนโทรมาบอกว่าได้ยินข่าวว่าพี่อ้อยการนั้นเสียให้ปูเช็คข่าวทีเราก็เฮ้ยไม่มั้งก็เนี่ยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมตอน 5:43 น.พี่อ้อยยังส่งอะไรมาให้ดูอยู่เลยตอนนั้นปูก็ยุ่งๆก็เลยมีการเปิดดูผ่านๆโดยยังไม่รู้เลยว่าพี่อ้อยส่งอะไรมามองผ่านๆก็เหมือนเครื่องชั่งน้ำหนักก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากแล้วก็ลืมตอบด้วยวันนี้คือพอมาเปิดดูไลน์เพื่อจะโทรหาพี่อ้อยและทักไลน์ไปก็เงียบเลยมาเปิดรูปแบบชัดๆเอ้านี่มันเครื่องวัดความดันกับชีพจรตัวเลขที่โชว์คือผลความดันซึ่งไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่หรอกปูก็เดาว่าพี่อ้อยอาจจะอยากสื่อมาบอกว่าป่วยนะไม่ปกตินะแกก็ไม่บอกตรงๆถ้าบอกปูคงพุ่งไปเยี่ยมแล้วล่ะเสียใจจังที่หลังๆมานี้ไม่ค่อยได้คุยกับพี่แกเลยน้องเพลงเล่าว่าคุณแม่นั้นเข้าโรงพยาบาลได้3 อาทิตย์อาการนั้นทรุดลงเร็วมากแล้วก็จากไปอย่างสงบวันที่ 27 สิงหาคมในเวลา 16:47 น.ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ